เกมทายคำของในซูเปอร์มาร์เก็ต
เริ่มกันที่คำแรกกันค่ะ
น้ำแหละ water เขียนชัดเลย น้ำชก น้ำมวย น้ำอัด น้ำอัดลม
ข้าวน้ำอัดลมนั่นเองค่ะคำที่สองนะคะ
ข้าวสวยข้าวต้ม ข้าวอะไรอะตรงกลางอะ
ข้าวหอมใหญ่
หัวหอมหัวหอมแดงเหรอ
ข้าวหอมมะลิ
กลางหอม
ถูกต้องคำที่สามกันนะคะ
น้ำปลา
มาเค็มเลย
คำที่สี่ของเราค่ะ
สองคำ ตะกร้า ขวดผักบวชชี
คำต่อไปนะคะ
ปลาเก๋า
ปลากระป๋อง
โอ้ยเร็วอ่ะ
ไปกันต่อค่ะ
เห็ดทอง
อะไรอ่ะ เข็ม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 ทอง
แก้วน้ำแก้วน้ำแอ่นมังกรแก้วน้ำ
แก้วมังกร
คำสุดท้ายนะคะ
หมูสามตัวหมูสามตัวกับเตียงชั้นสามอ่ะเป็นชั้นแหละ
และรู้ยังบัตรเครดิตกรุงศรีแพลทินัมรับกรุงศรีพอยต์ 2 เท่า เมื่อซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตที่ร่วมรายการ ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้า และรายปีอีกด้วยแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่ยังไม่มี
บัตรเครดิตกรุงศรี
บอกเลยว่าสมัครง่าย
อนุมัติไว
สมัครเลย